คุณอ่ะ vlog ขิงข่ากลับมาแล้วนะ ช่วงนี้มาบ่อย ต่อไปนี้เราจะเริ่มด้วยชื่อตอนนะ และ vlog ขิงข่าตอนนี้มีชื่อว่า ลูกกอล์ฟแจงดราม่าชาวเน็ตถามดราม่าอะไร เจ้าตัวตอบเสียงอ่อยจำไม่ได้ นั่นนะคะชื่อตอนนะคะ คือ จริงๆวันนี้ไม่มีดราม่าอะไรเลย แค่อยากจะบอกทุกคนว่าอย่าอ่านแค่ชื่อคลิป เพราะว่าต่อไปนี้เนี่ย <laughs> ชื่อคลิปเราจะเริ่มต้นด้วยบอกว่าลูกกอล์ฟลั่น ลูกกอล์ฟโวย ลูกกอล์ฟฟาด ลูกกอล์ฟแจงนะคะ ก็ตามนั้นอยากให้ดูเนื้อหากันเนาะวันนี้เนี่ยไม่มีดราม่าอะไรนอกจากเป็นวันที่เอ่อต้องใช้เวลากับเพื่อนก็คือคุณเบิร์ดตอนเที่ยงเนี่ยก็ไปเจอนางแล้วตัวยังไม่จบเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยนางจะกลับไปที่บ้านญาตินางละซึ่งไกลจากลอนดอนก็เลยให้มาเอ่อเอ่อนางก็เลยให้มากินข้าวด้วยนะคะก็เลยได้โอกาสเนาะจะมากินข้าวเนี่ยเอ่อที่เป็นร้านอาหารจะมากินร้านอาหารไทยแถวบ้านจริงๆร้านอาหารไทยแถวบ้านพี่เนี่ยเอ่อก่อนหน้านี้เนี่ยเอ่อมันก็เคยมีแต่ว่าเขาก็ตุบไปอุ๊ยแป๊บนึงค่ะเอ่อหลัวโทรมากดตัดสายก่อนนี่ไม่ได้ล้อเล่นโทรมาจริงนะคืออ่าก่อนหน้านี้เนี่ยโอ๊ยตัดสายหลัวเพื่อคุยกับทุกคนน่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวรีบโทรกลับทุกคนแป๊บนึงนะคือก่อนหน้านี้มันเคยมีร้านอาหารไทยใช่ไหมแล้วก็เออมันก็ตุ๊บไปแล้วก็มันมีร้านอาหารไทยเปิดใหม่ ซึ่งยังไม่เคยไปกิน วันนี้ก็เลยได้โอกาสดีเลย เดี๋ยวไปดูเอ่อกันว่าวันนี้พี่จะไปกินร้านอาหารอะไรใกล้บ้าน แล้วก็จะได้โปรโมทให้เขาด้วยเล็กๆ ขอโทรกลับหาหลัวแป๊บนึงเดี๋ยวมาใหม่อ่ะกลับมาละคือ <laughs> คือวางสายไปคุยกับหลัวเพราะว่านางโทรมาถามว่าเย็นนี้จะไปไหน ทุกคนคือไม่ได้อะไรนะ แต่ว่ากลัวไม่เชื่อ <laughs> คือไม่ได้สร้างเรื่องสร้างราวนะเพราะมันคือหลัวโทรมาจริงๆ แล้วพี่อ่ะเป็นคนที่ปกติอ่ะอืมจะไม่วางสายนะ ถ้าเป็นคนในครอบครัวหรืออุ๊ยแป๊บนึงก่อนข้ามก่อนสองสามวิโทษโทษโทษข้ามข้ามถนนก่อนเมื่อกี้ไฟเขียวพอดี คือปกติพี่อ่ะจะไม่จะไม่ชอบวางสายคนในครอบครัวเลย get ป่ะเพราะว่าแบบเออเขาโทรมาปุ๊บก็ต้องรีบรับ แต่ว่าเมื่อกี้เรา vlog อยู่อ่ะ แล้ว vlog ขิงข่าเราอ่ะ คนดูเยอะขนาดนี้อ่ะนึกออกมาแปดพันเอยสี่พันอ่ะนึกออกมาคนพิมพ์กุ๊กกูอ่ะเป็นร้อยอ่ะเราจะทิ้งเขาได้หรอได้ เพราะว่าเมื่อกี้เราเพิ่งทิ้งเขาไงก็เลยต้องเลือกระหว่างว่าอ่ะพักก่อนเพราะปกติอ่ะจะชอบถ่ายแบบยาวๆ get มา long shot แต่เมื่อกี้ก็ต้องไปโทรหาเอ่อนิดนึงว่าเออยังง่ายอ่ะตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะก็เอ่อหลัวก็สบายดีทำงานอยู่เราก็เลยนะฮะกลับมาถ่ายต่อได้นะร้านนี้เป็นร้านเนี่ยที่อยู่แถวบ้าน อันนี้จริงๆคือเดินมาจากถนนแบบหน้าบ้านเลย แล้วก็แค่เดินตรงมาอุ้ยแสงสวยจังเลยอยากอยู่ตรงนี้ นะคะอ่ะต่อ ซึ่งก็เป็นถนนที่แบบว่าอยู่ใน Bethnal Green นี่แหละนะคะ ร้านอาหารไทยร้านนี้ ถ้าจำไม่ผิดชื่อว่า Mum Likes Thai Food ไหม เหมือนแบบแม่ชอบอาหารไทยสักอย่าง เพราะว่าเพื่อนอะ เรื่องราวคือต้องเล่าก่อนเดี๋ยวเมาส์ในร้านไม่ได้ เพื่อนพี่ที่เป็นคนอังกฤษ เคยมากิน แล้วก็บอกว่า เออ อร่อยดีนะ แต่ว่าก็เขาก็ดูเหมือนมีความแบบ เอ๊ะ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 อะไรเงี้ยก็ถามเขาว่ายังไงเขาบอกว่าเออแบบเขาเคยไปกินบางที่แล้วมันมีรสที่จัดกว่าอะไรเงี้ย คราวนี้เนี่ยความบังเอิญคือเมื่อเอ่อหลายอาทิตย์ก่อนเนี่ย พี่เนี่ยเคยเป็นไปไปเดินสวน พี่ไปเดินสวนที่บ้าน หายใจไม่ทันพูดเยอะกลับมาต่อ คือพี่อ่ะไปเดินสวนใกล้บ้านเห็นไหมพอเรารีบเราจะพูดผิดไปเดินสวนใกล้บ้านไม่ใช่สวนที่บ้านนะก็คือไปเดินวิกตอเรียพาร์คและเกิดอะไรขึ้น เจอนะฮะเจอเป็นเหมือนคนไทยคนหนึ่งมาทัก และคุณเขาอ่ะก็คือทำงานอยู่ร้านนี้แหละนะคะและเขาก็เอ่อมากระซิบบอกว่าเออถ้ามากินน่ะให้กระซิบบอกกับอ่าแม่ครัวว่าแบบขอรสไทยๆเลยอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบอ้าว ยังไงแต่พี่ว่ามันก็เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่า เพราะว่าประเด็นคือ มันอาจจะมีการปรับรสอาหารไงให้เหมือนอาจจะแบบว่าถูกปากนึกออกไหมชาวอังกฤษหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวพี่จะลองไปกินแล้วเดี๋ยวจะชิมนะฮะแล้วก็จะบอกว่าเป็นยังไงและ มัวแต่เมา ร้านอยู่ตรงข้ามเอาละกูข้ามต้องข้ามไปเดี๋ยวให้ดูร้านก่อนนี่ แป๊บหนึ่งนะฮะ อ่านี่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  ร้านชื่อนี่จริงด้วยคุณ ใช่ เออแม่แม่ชอบอาหารไทย เอาสิวันนี้เรามากินร้านแม่ชอบอาหารไทยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราตัดภาพไปเจอกันในร้านอาหารเลยจ้า vlog อยู่ vlog อีกแล้ว
โอเคแล้วเหรอ
ใช่มึงหวัดดี
อีกแล้ว
ใช่หวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะใช่ค่ะพี่ถ่าย vlog อยู่ด้วยหวัดดีค่ะสวัสดีค่ะตื่นเต้นมากเลยอะค่ะเจอคนไทยเนี่ยนี่เป็นการมาที่นี่ครั้งแรกให้ดูบรรยากาศ
ขายของหนึ่ง
วันนี้อยู่ด้วยกันทั้งวัน
ทั้งวัน
นะคะ ร้านนี้ชื่อว่าแม่ชอบอาหารไทย
แม่ชอบอาหารไทย Mum's Likes
Like มี S ด้วย
Likes Mum Likes คำว่า Mum เป็น
มัมเป็นแบบ ยู เค สะกดว่า เอ็ม ยู เอ็มด้วยแล้วก็ที่สำคัญนี่ดูบรรยากาศในร้านเอาแล้วนะแล้วคุณเบิร์ดสั่งเยอะมากเขาจะต้องย้ายโต๊ะให้เราได้ข่าว
ยู เอ็ม มีความรู้สึก homey มากเลยอะนะไม่เหมือนการเดินเข้าร้านอาหารในทั้งวันที่ผ่านมาของเรา
เนอะเนอะ เออเออเออเริ่มรีวิวเลยเหรออยู่ดีก็ว่ากล้องจับปุ๊บเริ่มรีวิวเหรอ
ก็
<laughs> ความธรรมชาติเป็นศูนย์
ศูนย์
ส้มตำเป็นไงเร็วเดี๋ยวจะปิดรายการละรีวิวรีวิวหนึ่งอ่ะแล้วหิว แล้วปิดรายการเลย
คือเราแค่ คือเรา
ค่ะ โอ้ได้ไหมขอน้ำเปล่าได้ไหมคะ ค่ะ เห็นไหมคะว่าอยู่ในร้านอาหารจีนมีการสั่งของจริงๆนะ เดี๋ยวคนไม่เชื่อ
Virtual เหรอ
มึงคือจะบอกอย่างหนึ่งนะว่ามึงมึงเมื่อกี้คุยกับเบิร์ดไม่ได้คุยกับทุกคนนะครับ คือการที่คือพี่เป็นคนชอบกินปลามากโอเคปะ คือเป็นคนชอบกินปลาเป็นคนชอบกินไก่มากและการที่เบิร์ด สั่ง คุณ เนี่ยของที่ชอบกินที่สุดในชีวิตน่ะ แล้ว
ไม่รู้เลยถ้าถ้ารู้จะไม่สั่ง
การที่มึงสั่งมาไว้ตรงหน้า
ห้าเมนูที่เหลือกูก็สั่งมังให้เราไหม
เออไม่เป็นไรแต่จะบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นความท้าทายมากที่
เออ
เนี่ย
นึกออกปะ
เออมันคือแบบ รู้เลยว่าอร่อยเบิร์ดชิมให้ก่อนหนึ่งชิ้นแล้วอาชิมแทนหน่อย
อึ๊บอืม
มันเป็นความท้าทายของคนกินมังสวิรัติมากที่แบบ ไม่ได้ฉันกินไม่ได้ อ่ะเริ่ม อืม ครัวคุณรีดไหมครัวคุณรีด
ดีเลยนะอันเนี้ย
ครัวคุณเบิร์ด
อันเนี้ยดีเพราะว่า
ขอเหตุผลที่ดีอ่ะพูดส่ง
เพราะว่าซีอิ๊วไม่หนัก
ๆอ่าซีอิ๊วไม่หนัก
และมีกลิ่นขิงดีอ่า
เอ อ
ความขิงมันช่วยเงี้ย
เอ ออ่ะผ่านนะเดี๋ยวลูกก๊อฟจะชิมอันนี้ให้ดู
ผ่าน
ปกติคุณเบิร์ดไม่กินเผ็ดได้หนึ่งหนึ่งเม็ด
หนึ่งเม็ด
นะพี่พอว่ะเขาจะไม่เขาจะโกรธร้านไทยหลายร้านมากเพราะอะไรรู้ไหม คือร้านไทยหลายร้านอ่ะเวลาบอกว่า เออ เวลาบอกว่าไม่ไม่เผ็ด
อืม
ก็จะชอบแอบใส่
อืม
พริกมาเล็กๆ
ซึ่งคนไม่กินเผ็ดอ่ะก็คือมันจะไม่ได้เลยจริง
เพราะว่าคนที่เขากินไม่กินเผ็ดอย่างพี่พออ่ะคือเขาก็คือไม่ได้เลยไงแต่ว่า
ๆมีความรู้สึกเผ็ดไม่ได้
ใช่แต่ว่าร้านไทยหลายร้านอ่ะถ้าเกิดว่าใครได้ยินอยู่นี้ต้องบอกจริงนะคะว่าร้านไทยมากมายที่ต่างประเทศก็คือแชร์ประสบการณ์กันมาหน่อยเพราะว่าหลัวดิฉันไปหลายร้านมากจน หลังๆอ่ะลูกกอล์ฟอ่ะฉันจะต้องไปเหมือนแบบย้ำกับแม่ครัวว่าไม่เผ็ดคือไม่เผ็ดจริงๆ เข้าใจไหมเพราะว่าเคยไปร้านหนึ่งบอกว่าไม่เผ็ดแล้วนางก็แอบใส่พริกมาให้แล้วก็ต้องไปถามว่าทำไมนางก็บอกว่าเป็นของตกแต่ง <laughs> คือเหมือนคือสำหรับเขาว่าเขารู้สึกว่าพริกมันเป็น มันเป็นแค่เหมือนสิ่งที่เอาไปตกแต่งอาหารอะ เก็ตป่ะแต่สำหรับแต่สำหรับเอ่อบางคนที่ไม่กินเผ็ดต้องย้ำนะคะว่า
ไม่ได้เลย
ไม่ได้ ไม่ได้จริงๆนะคะ
อันนี้ดูดีดีมาก
อ่ะเดี๋ยวจะชิมนะเดี๋ยวจะชิมแล้วก็ลารายการเลยนะวันนี้ vlog ขิงข่าพอแล้วเพราะว่าหิวเรากินข้าวเราไม่ควรจะมาถ่ายรายการอะไรอย่างงี้นะจริงๆแล้ว แล้วก็ไม่แนะนำให้เกิด food waste นะคะวันนี้ต้องกินให้หมดนะพี่เบิร์ด
ไม่ต้องกลัวจ้า
หืม ส้มตำอร่อย อ่ะส้มตำให้ผ่าน
เส้นกรอบเนอะ
กรอบกรอบกรอบ เต็มสิบให้สิบห้า ส้มตำอร่อย ส้มตำอร่อยมากเลยค่ะ นะครับ ส่วนอาหารที่เหลือจะเป็นยังไงนะฮะ วันนี้ก็ให้ทุกคนจินตนาการเอาเลย เพราะว่า vlog ขิงข่าวันนี้เราเหนื่อยละ เราลาแล้วนะฮะ <laughs> ลาง่ายมากมึงกูปะกูลาแล้ว เราลาแล้วนะฮะ จากร้าน Mum Lights Thai Food ฮะ มาได้นะ Bethnal Green ฮะ บ๊ายบายค่ะ
แพ้ถั่วหรือเปล่า
พิมพ์กุ๊กกูมา อะไรนะ
แพ้ถั่วหรือเปล่า
ไม่แพ้ไม่แพ้ถั่วไม่แพ้เบิร์ดรายการปิดแล้วเบิร์ดเปิดเรื่องถั่วไม่ได้นะ
เอาเหรอขอโทษ
ปิดแล้วปิดแล้วนะคะ ใครแพ้ถั่วพิมพ์มาค่ะ กุ๊กกูค่ะ รายการปิดแล้วปิดแล้ว bye ค่ะ bye ค่ะ ปิดรายการนะคะ แพนกล้องค่ะ ปิดรายการฮะ บอกว่าปิดรายการแล้วยังจะพูดประเด็นมีคอนเทนต์อีกอ่ะ เมื่อกี้แพนกล้องไปที่โคมไฟมีปัญหาอะไร
เหมือนฉากที่ละครแบบ ตัด love scene อะ
ละครไทยอ่ะเป็นไรก่อนทุกครั้งที่เห็นอะไรอย่างเงี้ยจะต้องมีเรื่องราวบางอย่างเกิดขึ้น
ละครไทยอะเออ
แต่วันนี้คือเรื่องราวคือกินอาหารไทยเท่านั้นเอง แยกย้ายทุกคนกุ๊กกูมารายการไม่จบหรือยังรายการยังไม่จบไม่ไปสักทีหรือยัง
อันนี้ไงกล้องที่เธอหรือที่ฉันอ๋อโอเค
กล้องอยู่ที่มึง
เอาเหรอ
คือตอนเนี้ยรายการยังไม่จบ เพราะว่าจะจบแต่ไม่จบ เพราะ คือตอนนี้คือคนที่ดูอยู่อ่ะอ่าต้องพาดหัวว่าชาวเน็ตลั่น ต้องพิมพ์กุ๊กกูอีกกี่ครั้งลูกกอล์ฟถึงจะหยุดพูด เหตุผลที่ยังจบไม่ได้เพราะอะไรเบิร์ด เพราะเราเป็นคนไทยและต้อง
คนไทยแปลว่าต้องกิน
ข้าวเหนียวมะม่วงและขอย้ำว่านี่เป็นร้านไทยของแท้ เพราะมี
ข้าวเหนียวมะม่วง
มีเรื่องจริงเรื่องใหญ่ปกติบางทีไปร้านไทยเนี่ย ไม่มี
ไม่มีอืม
อันนี้ยอมเลย
แล้วเป็นการให้มะม่วงที่แบบซีกหนึ่งอ่ะไม่ได้แบบให้เพื่อตกแต่งอ่ะ
ถูก ถูกต้อง ดังนั้นร้านนี้เป็นร้านไทยแท้ค่ะ พูดเลย ไปได้แยกย้ายแล้วเนาะ
กูกู
ถ้ากลับมาอีก แล้วแต่เนาะดูแลตัวเองเนาะไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะบาย